ก็จะให้ได้สู้กันสมใจ แต่ถ้าใครแพ้ จะต้องถูกตัดหัว แล้วเสียบประจานไว้หน้าค่าย เอาสู้กันสิ
เฮ้ยไอ้พวกเฉลยมาดูคนไทยกัดกันเองไว้ <laughs> สู้กันเลย สู้เลย
ไอ้สองคนเนี่ย มึงจะสู้กันเพื่ออะไรวะ โอ้บัดซบ
เฮ้ยตายเอาเลย ไอ้เนี่ย กูขอเส้นให้กับวิญญาณมะขามคนรักของกู หมัดเนี่ย กูขอเส้นวิญญาณให้ครู ที่กูนับถือทุกผู้นำ เฮ้ย เฮ้ย ตีนเนี่ยกูขอให้แก่พี่น้องชาวป่าโมกทุกคน ที่เองนำพม่าไปฆ่าตาย เฮ้ย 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 ไอ้เปลว อโหสิให้ข้าด้วย ข้าต้องเตะเองให้ตาย มิฉะนั้นหัวเองต้องถูกดาบพม่า ตัดเสียประจานไว้ มันขายหน้าแผ่นดินไทย แต่นี่เองตายด้วยแม่ไม้มวยไทย ของคนไทยกันเอง คงสมศักดิ์ศรี ข้ายกโทษให้เอง ขอให้ดวงวิญญาณของเอง จงไปสู่สุคติเถิด